ไม่มีใครตามมาเลยเหรอ
ปวดดีมากๆเพื่อนเพื่อน
กลัวคนเลย
เดี๋ยวเบอร์ 3นายไปไหน ข้ากำลังจะไปด้วยเพื่อน
ไปด้วยไปด้วย ตามมา อายุมาช่วยด้วยนะ
นั้นอยู่เราถ่ายคลิปไว้เราจะไปลง YouTube ของเราอ่ะเพื่อน ไม่นะเพื่อน นายอย่าไปชูมันมีคนดักยิงนายอยู่นี่มันแรงมันไม่ใช่นะ นายต้องพอเพียงนะเอ้ยนายขึ้นไปบนเขา เพื่อนเรากำลังจะโดนซ้ำเอ้ยมันตามล่านายอ่ะ นายออกมาทำไม เออ ไม่นะเพื่อน โดนลุงแดงยิง เย็ดเกิน
เออโคตรเฟี้ยวเลย
ส่งต่อธงเลยเราปักธงให้นายนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงเราปักธงให้นายแบบ เฮ้ยอย่าแยกกันเต้ ถ้านายจะลง นะถ้านายจะแยกกัน แล้วนายจะลงทำไมจะมาทำไมเนี่ย เพื่อนจะลงไหน ลงเลยอะไรเดี๋ยวนะ จะไปลงเกาะแก้วเนี่ยนะ ว้ายเพื่อนจะสูงไปแล้ว โอ้บ๊ายบายเพื่อน ฉันจะตามเธอไป
Shall we have breakfast together?
ตอนแรกยังไม่ได้
Shall we have breakfast together?